อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่ผมได้มาแล้วเก็บมาแล้วนะครับผม เก็บมาแล้วนะครับผม เก็บมาเรียบร้อยจากดงจากป่า จากถุงจากทาจากไห่จากหน้านะครับผมเห็ด นี่คือเห็ด ยูคาลิปตัส หรือว่าเห็ดขมพี่น้องเห็ดขม ครับดอกใหญ่ ดอกสวยนะครับแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาพี่น้องเพราะอะไรครับเพราะว่า เขาล้างง่าย แต่ผมล้างง่ายเฮ็ดง่ายกินง่าย ที่เป็นต้ม แกง ก็ได้ นะครับผม แกงก็ได้ต้มก็ได้ ต้มแล้วพี่น้องหนึ่งแล้ว เอาไปลาบ เพิ่นว่าลาบเห็ด ลาบเห็ดขมพี่น้องลาบเห็ดขม พี่น้องครับนี่ผมนี่ก็จะเกลี่ยไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้ครับผมใช้ได้อยู่พี่น้องครับผม นะครับผม ใช้ได้อยู่ นะครับผมวันนี้ได้ดอกใหญ่พี่น้องดอกใหญ่ ครับวันนี้ได้ดอกใหญ่เนาะครับดอกใหญ่แต่ว่าก็สวยนะ
บ่เอาดอก
นะครับไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับไม่เอาก็ออกไปเลยไม่เป็นไรเออ นี่นะครับผม
เอาไป
นี่นะครับผม ดอกสวย เออใหญ่ให้มันคนก็สิประมาณจัก สี่สาห้าสิบปีพุ่นละพี่น้อง นะครับผมดอกใหญ่ดอกสวยครับเอามาแล้วก็มา ปาดขานะครับมาตัดขาออก นะครับตัดทิ้งนะครับนี่ครับตัดตัวดำออกให้มันสวยงามนี่ครับผมให้มันสวยงามน่ากินน่าเจี๊ยน่าเจี๊ย ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ไปสวยน้อยหนึ่งพี่น้องเออเออ ธรรมดา นะครับ มือสีหมานกับหมานนะครับมือสีบ่หมานกับบ่หมานมือสีหมานก็ไปข้าวเดียวพี่น้องครับเจ็บข้าวเดียวไปเจ็บคันแทเดียว นะครับ เออไม่ได้ไปหลายกับไปคันแทเดียว นะครับผมผมเห็ดที่คือเห็ดขม กิโลหนึ่ง บางคนก็ขายกิโลละร้อยก็ร้อยเศร้าพี่น้องบางหมองก็ร้อยห้าสิบบาทต้มแล้วใส่ถุงแล้วบางคนพี่น้องมาธรรมดาเด้ เพิ่นต้มแล้ว เพิ่น ขันยานางห่อใส่พร้อมพี่น้องชุดนี้วะนะมียานางไว้ตัวพร้อมกับชุดนี้ ชุดละห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทก็บ่หลายนะครับผมเออมีกิโลหนึ่งก็สิแบ่งหารสามหารสี่พุ่นล่ะ เพิ่นมาชุดละห้าสิบบาทเพิ่นว่า นะครับผมพี่น้อง นะครับสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก ครับผมบ่ได้บันง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับผม พี่น้องมึง <coughs> ครับผมสวยงาม นะครับพี่น้อง สวยงามอยู่ เนาะ ไปต้มไปนึ่งนะครับ แช่นะครับนึ่งแล้วต้มแล้วเอาไปแช่ไว้ในช่องฟิต ได้กินทั้งปีพี่น้องฝากไปพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะครับผมก็ได้นะครับผมนี่พี่น้องนะครับสวยงามมากครับ อืม มื้อนี้บ่ได้เห็ดไม่ได้เห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดตับกล้วยพี่น้องไปหาเห็ดขมนะครับผมเพราะเห็ดขมนี่ผมว่ามันกินง่ายกว่า นะครับกินง่ายกว่าแล้วก็บ่ได้ บ่ได้หมุนป่าบ่ได้เข้าถ้ำ <laughs> เป็นว่านะครับอะไรคือทามพี่น้องท่ามคือท่ามก็พี่น้องว่าถ้าเอิ้นว่าท่ามท่ามเสียวหมายความว่าเป็นป่านะครับเป็นปลาหรือว่าปลา ป่าตามลำน้ำเสียวเป็นป่าธรรมชาติเอิ้นว่าท่ามพี่น้องท่ามเสียวเนาะภาษา อีสานเอิ้นว่าท่ามเสียวเนี่ยครับผมนี่นะครับผมดอกสวยงามมากนะครับ ดอกสวยงามมากพี่น้องอยู่นี่ก็สิประมาณสัก น่าจะสองกิโลเนาะพี่น้องประมาณนี้นะครับผม ดอกสวยงามมาก นี่ครับผม ครับเออ ว่าจีจุ่มดอกพี่น้องครับผม ถ้านะครับ ถ้าไปช้าอีกประมาณสักหนึ่งวันหรือสองวันนะครับเขาเขาก็จะวายพี่น้องเห็ด นะครับเห็ดนี่จะเกิดอยู่ในประมาณนะครับประมาณสามวันนะครับผมพี่น้องประมาณสามวันสามมื้อ นะครับประมาณประมาณสามวันสามมื้อนะครับ เขาก็สิวายก็สิเน่า นี่นะครับผมนี่ ครับ น้อง นี่นะครับผม กิโลละร้อยบางคนก็ขาย ตั้งแต่กี่กิโลละสามสิบบาทนะครับพี่น้องใหม่ๆตั้งแต่ประมาณ ประมาณสักเกือบยี่สิบปีพี่น้องให้ซื้อๆก็บ่เอาไปพอน้ำกันแท้เตะถิ่มเหยียบถิ่ม ว่ามันกินบ่เป็นพี่น้องเนาะ ครับต่อมา ว่าแต่พ่อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ขามันโลนกันยังน้ำเจ็บเอา <laughs> มนุษย์พี่น้องกินคูแนวเป็นว่าปากจ้องป้องนี่พี่น้องปากทอสองนิ้วนี่แหละพี่น้อง กินข้าวหมดเป็นเหล้าเป็นว่ากินข้าวหมดเป็นเหล้ากินรถหมดเป็นขั้นกินหน้าหมดเป็นทงพี่น้อง นี่ครับผม นี่นะครับ สวยงามมากพี่น้องครับสวยงามมากครับผมครับสวยงามจริงๆนะครับ นี่ครับเห็ด เพราะว่าดีก็เห็ด เขาไข่เพราะว่าดีก็เห็ด ดินดีก็เห็ด เห็ดได้หลายอย่างพี่น้องเพราะว่าดีก็เห็ดปวกแต่ว่าคนก็ว่าเห็ดปวกเห็ดโคนพี่น้องแต่ว่าเห็ดปวกเห็ดโคนดินทรายหญ้าพี่น้องอันนี้ครับบ่หญ้าพี่น้องครับ ล้างดีๆเนาะครับ อุตส่าห์เราใส่กระมังเอาเกลือครับเอาเกลือไปแช่สักหน่อยนึงพี่น้องเอาเกลือไปแช่สักหน่อยนึงนะครับเวลาต้มบางคนก็ใส่บักแข้งบักเขือพวงนะครับพี่น้องให้มันจืดด้วยปะนะบางคนนี่ก็ต้มน้อยเดียว บางคนพี่น้องก็เอ้ยนะครับผม เพิ่นหั่นหั่นซอยแล้วครับบางตอนนั้นตอนใหญ่ครับแจงเลยก็มีใส่ผักติ๋วจักหน่อยครับใส่น้ำปลาแดกใส่ ธรรมดาคือแกงปูแกงปลาเลยพี่น้องถ้าเป็นลาบนะครับเป็นลาบก็ใส่นะพี่น้องกับกัวหัวหอมใส่ผักสะระแหน่ใส่เหมือนกับเราก้อยปลาลาบปลาลาบบัวลาบหมูนี่แหละพี่น้องก็เผ็ดคือกันเมิดกวนกูแนวเด้อพี่น้องเด้อครับบ่แตกต่างกันนะครับแซ่บอีหลีพี่น้องในร้านอาหารเพิ่นก็ยังเฮ็ดขายเลยนะครับพี่น้องผมบ่ได้บ่เล่นนะครับทุกมื้อครับร้านอาหารครับมีนะครับ มียำมีลาบบอกว่าลาบเห็ดขมหน่อยครับ หนึ่งจานพี่น้องจัดให้เลย <laughs> บ่พอสิบดอกพี่น้องบ่พอสิบดอกนะครับผมจานละเจ็ดสิบแปดสิบบาทตามมาแซ่บบ่พี่น้องแซ่บ หันซื้อกินนะครับผมแซ่บโลดเพิ่นว่า <laughs> หันซื้อกินแซ่บโลด นะครับคือจังนกขุมมันถึกซิ่งเลยพี่น้องก็บ่ถึกซิ่งนี่แหละครับผม อันบ่ถึกซิ่งสิแซ่บกว่าเด้ เพิ่นว่านกขุมโอ้ยข้อยได้กวดใส่ซิ่งเพิ่นว่าแล้วคือบ่กวดใส่กันถุงปุ๋ยเลยมันบ่แซ่บต้องถึกซิ่งซะก่อนพะนะ <laughs> นะครับลักษณะกันนะครับผมคล้ายคลึงกันเนาะครับ
โอ้เห็ดอีหยังนะ
เออเห็ดเห็ดเห็ดยูคาลิปตัสป่า นี่นะผมนี่เนาะผมดอกสวยดอกงามครับเมื่อเมื่อนี้เดี๋ยวจะดอกใหญ่ๆดอกงามๆนะครับถึงสีใหญ่พี่น้องใหญ่ก็ใหญ่สวยงามนะครับใหญ่เจินเทิน นะครับ เจ้าผู้สูงเจินเทินเพิ่นว่านี่ครับพี่น้องนี่นะครับผม ดอกนี้ดอกสวยดอกงาม นะครับผมนี่พี่น้อง ครับผมไปเก็บประมาณจะ อยู่ชั่วโมงนึงครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่า ไม่ได้ไปต่อก็ไปเก็บคันแท้คันนาเดียวพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้พอสมองสมบอลเด้อแล้วแต่นะครับแต่หมันไผหมันมันนะครับการเก็บเห็ดนี่ครับหมันไข่หมันมันนะครับมันว่าสิได้สู่คนบางคนก็จะไปเก็บซอยเพิ่นนะ เออเนาะผมไปเก็บผมก็ถ่ายวิดีโอไลฟ์สดให้พี่น้องเมืองนะครับบ่ปิดบ่บังนะครับผมบ่เป็นคนขี้ถี่พี่น้องอย่าไปหากันไปหาเลยครับบอกฮอดมองพร้อมแล้วแต่นะครับ เพราะว่าไม่ผิดกฎหมายและไม่ไม่ผิดกฎหมู่และไม่ผิดกฎชุมชนด้วยนะครับการแบ่งปันกันนะครับการแบ่งปันนะครับโอ้ยโยโยโย พี่น้องอ๋อผมครับผมการแบ่งปันกันเป็นว่านะครับปันกันกินอย่าปันกินกันพานะพานะพี่น้อง นี่ครับผม สวยงาม จริงๆนะครับ โอ้พี่น้องจะว่าสามโลบ่แต่ว่าพวกว่าอยู่ในประมาณสองโลเลยพี่น้องเนาะครับบ่ถึงสามหรอกเพราะเห็ดครับ เห็ดขมเนี่ยมันเบาแน่พี่น้องถ้าเห็ดเป็นเห็ดตับเต่าก็จะหนักพี่น้องเห็ดตับควายหนักได้พี่น้องหนักกว่ากันนะครับผม แต่ความเสียบผมมาสู่เห็ด
ก็ช่วงอ่อนๆนะ
ขมบ่ได้แล้วพี่น้องครับผม
เบา
นะครับผมเห็ดขมเพราะว่าแซ่บดี ล้างก็ล้างง่ายได้พี่น้อง ล้างก็ล้างง่ายทำความสะอาดง่ายบ่ได้นายยาก นะครับผมนี่กระตาหนึ่งพี่น้องนี่กระตาหนึ่งนะครับผมนี่กระตาหนึ่ง อ่า นะครับผม สวยงามจริงๆพี่น้องเนี่ยนะครับผม นี่คือนะครับกระตาที่สองพี่น้อง กระตาที่สองนะครับกระตาแรกเอาไปแล้วนะครับผมสองกระตาเด้อ ครับผมอ่าอันไหนมันไม่เอาก็ไม่ไม่เป็นไรอ่าครับผมนี่ คือกระตา กระตาที่สองพี่น้อง ได้มากระตาหนึ่งเต็ม นี่กระตาที่สอง นะครับอ่าเนาะ ผ่านยาวเรียบร้อยแล้วครับผม ครับมีแต่ดอกอ้วนๆนะครับ มีแต่ดอกอ้วนๆพี่น้องผมตาที่สองผมครับ อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันพี่น้อง นะถ้าคลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ ผมด้วยฝากกดติดตามให้นำ นะครับ ติดตามคลิปต่อไปก็ผมวันนี้สวัสดีก่อนนะครับผมสวัสดีครับ